โอ้ย คลายเครียดหน่อยเนาะ การบ้านเยอะตอนนี้เราต้องเล่นแบบคลายเครียด เล่นแบบทิม
คลายเครียดไปคลายเครียดกับแมวดิ
แม่งเลย อ๋อเปิด โอเค เราจะมาเล่น เกมเออร์พลัมเหมือนเดิมนะครับ การบ้านเยอะสั่งเอา ต้องมาระบายอารมณ์กับเกม ส่วนใครที่อยากเล่นแล้วก็ ใครที่อยากเล่นติดต่อมา
ไม่เดี๋ยวเขาเอาไอ้นั่นลงให้
อะไร
ไอ้ตัวโหลดอ่ะขอเอาไฟล์มาให้เราดิ
ไม่เอา
เดี๋ยวเราลงเว็บให้
ให้เขามาขอดีกว่าเดี๋ยวมันเล่นของเถื่อนมันแปลกๆ
ไม่มาเดี๋ยวเราได้ตังค์เลยดิถ้ามีคนมากดโหลดอ่ะ
โอ้โหแม่ง อ๋อคุณรู้แล้วกูรู้แล้ว แต่นะครับคนดูเขาอุบาทครับ มันคิดจะเอาตังค์อย่างเดียว
โอ้โห แล้วคุณล่ะ
ผมไม่เอาครับไอ้คนที่ดูเขามีความสุขครับ
เออผมเอาแต่ตังค์ครับส่วนไอ้นี่เอาแต่ใช้ตังค์
เอาแต่ความสุขครับ ผมรู้
เห็นไหมครับใช้ตลอด
การบ้านมันเยอะผมรู้ คุณละเครียดจริงพวกมึงเนี่ยพวกมึงเป็นเกมมึงไม่เครียดกันบ้างเหรอฮะ ไม่มีความรู้สึกเลยอะ เป็นเกมแล้วมันไม่มีความรู้สึกวะฮะ การบ้านไม่มีหรือไงฮะวันมันให้แต่กูเล่นเกมเนี่ย
ดูเหรอ
ไอเกมนี่ก็ควายควาย วันมันให้เพื่อนเล่นอย่างเดียวมันไม่มีความสุขเลย
เราจะให้เรามาเล่นด้วยเลยไง
ถ้าเล่นออนไลน์ได้นะกูให้มึงเล่นนานแล้ว วันนี้กู น่าเล่นออนไลน์วะเนาะ
เอาไปโหลดภาคใหม่มาดิ
ไทย ไม่ หาดีภาคไหนล่ะ
ภาคที่มันเล่นออนไลน์ได้อะ
เรานี่ถ้าเราได้ไปในเมืองก็ได้ซื้อแผ่นมาเล่นแล้ว
เอาแล้วจะโหลดของเถื่อนเอาเลย
เฮ้ยจะแคสเกมต้องเล่นของจริงเว้ย
เวอร์เวอร์
ไม่ได้เวอร์เว้ย ใช่ป่ะ แค่ของเถื่อนมันแปลก
เห็นไหมมันมีแต่ใช้ตังค์จริงๆด้วย
ๆมันต้องเล่นของจริง
ไม่เคยประหยัดเลย
โอ้โหแม่งมาอีกตัวแล้วเสือกตัวเสือกมาแล้วนะครับทุกท่านครับ โอ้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 ยทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ย บุบนี่นะครับตัวสี มาแล้วครับมาแล้ว กว่าจะได้
สาม
บ้านพีบ้านบูมแรมกี่กิกเนี่ย
อะไรนะ
บ้านบูมแรมกี่กิก
หกมั้ง
เล่น GTA แซนได้ปะเออไม่ใช่ GTA IV ได้ปะโอ้โห6เลย
หกนี่คือเล่นอะไรก็แหลกนะครับ
เอ้ากูว่าไม่ใช่6แล้วแหละ
หกนี่คือไอ้บริษัทมันหลอกครับ
แล้วบ้านมึงเล่นอะไรเกม GTA แซนไอ้ GTA IV ได้ปะ
ไม่เคยเอามาเล่นครับ
เอาเหรอ แล้วรอสัก 3-4 วันค่อยไปเปลี่ยนคอมใหม่ ทีนี้ผมจะแคสเกมแบบ
6 จิก6 จิกเชื่อไหมเหมือน2 จิกเอง
เอาเหรอ
อืม
มึงถูกหลอกแล้วแหละ
ถูกชัวร์อะไรนะที่บอดแบนนะ
มันเกี่ยวกันนะ
เน็ตกากมาก
ทุกไม้กวาดแม่งเลยทุกไม้กวาดแม่งไอ้สัตว์กูเหี้ยอะไรสั่งแต่การบ้านมัน สั่งแต่การบ้านไอ้เหี้ยกูเหนื่อยการบ้าน15 หน้าทำมา15 วันก็ไม่เสร็จ เฮ้ย
กลับบ้านอะไรมึงนะ
แม่งวิชาเดียวสั่งไป15 แผ่นไม่รวมหน้าปกสารบัญ ถ้าเป็นกลุ่มกูไม่ว่าเลยถ้าเป็นกลุ่
กูเยอะกว่าเยอะเลยรายงาน รายงานสองเล่ม
มกูไม่ว่าเลยมึงสั่งเป็นรายเดียวกูเหนื่อยกูจะแคสเกมไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้หัวควายไอ้หัวควาย
เราเหนื่อยกว่าอีกไหม เราเหนื่อยกว่าไหมรายงานสองเล่มทำคนเดียว
เนาะ ไม่ไอ้ครูนี่ก็โอ๊ะโอ๊ะ สั่งอย่างเดียว เนี่ยจริงมึงมาทำกับกูไหมฮะ มึงมาแคสเกมแข่งกับกูไหม
กูแคส
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ท้า แคสเกมกูแคสไม่เป็น
กูโหดกว่าแล้วกันแหละ
โอ้ กระโดดเทงเดงครับผมโคตรซอสอะ แม่งเพื่อนต่อยแล้วเจ็บ แปลกเนาะ ที่มันกระโดดใส่เพื่อนแล้วไม่เจ็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกมหานี่
ทำไมมัน
ไอ้
ทำไมมันแหลกจังวะ
สัตว์ หาเกมมือเล่นดิ เกมที่มัน
เล่นไหมครับ
ยิงแม่งไง ยิงแม่งเลยครับ
ให้เลือกระหว่างไมค์ครับกับไมค์ครับจะเล่นอะไร
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย อยากเล่น Killing Floor ว่ะ
อยากเล่นไมค์ครับ
กูเห็นแล้วเฮีย วันๆเล่นแต่ Killing Floor กับ GTA เนี่ย ต้องหาเกมอื่นมั่ง
ไม่เคยคิดจะเล่นไมค์ครับเลยเหรอ
ไม่ยอมไหมครับ อยากเล่นอะไรมันปวดหัวแล้วเดี๋ยวนี้ มันเอียนว่ะ
ทำไมอ่ะ
กูไม่ค่อยถูกกับเกมเหี้ยๆนั้นด้วย
เอา
ไม่ใช่เกมเหี้ยไอ ไม่รู้มันแปลกๆกูเล่นถึง
เราไม่ใช่เพื่อนกันแล้ว
โอ้โหไม่เล่นไมน์คราฟแค่นี้ปัญญาอ่อนปะมึง กูไม่ได้บอกว่ากูเล่นไม่ได้เล่นได้แต่ถ้าเล่นนานๆมันปวดหัวเข้าใจปะ
ไม่เห็นน่าปวดหัวเลย
มันหัวกูไม่ถูกเกมแบบนั้น
สมองสั้นนั่น
กูถูกกับเกมกราฟิกสวยๆน่ะ มันต้องเป็นเกม
อันนี้แหละสวยสุดแล้ว
ทีมันต้องเป็นเกมจิบทีแบบนี้เกม เตะแม่งเลยแบบนี้มันถึงจะมันเตะแม่งเลย
โอ้โห
เตะแม่งเลย
ชอบเกมเถื่อนๆมากันเถอะ
ไม่เถื่อนเว้ยชอบเกมน่ารัก GTA แบบนั้นแหละ
โอ้โห
เกมที่ว่าทำอะไรก็ได้อะ
น่ารัก
เกมแฟนตาซีอะโอ้โห
ไม่มีที่ขุดแร่อะไรเว้ย
กระโดดถีบแม่งเลย แม่งกดโอ๊ยกูนักกระโดดถีบแม่งเลยแม่งเลยสวิตชินครับโอ้ย ไอสัตว์ไปตีนะมึงทำอะไรครับโอ๊ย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  ตีนะ
ไม่กล้ามแล้วก็
โอเคกระโดด ถีบแม่งเลยเหี้ยถีบแม่ง ถีบแม่งเลยต่อไปตากูตากูโอ๊ะ แม่ง
ใจเย็นพี่ใจเย็น
พวกเดียวกันยังจะทำกันอีกเหรอ พวกเราตัวเอส ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ๊ย เตะแม่งเลยเตะแม่งเลยกระโดดถีบ
บ้านเราบ้านเพื่อนเราสร้างไม่อลังการเลย
กูพูดมั่วหมดแล้วตอนนี้
ชั้นเดียวเอง
กระโดดถีบสองตีนโอ้โหโคตรเทพ เทโอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจับมาจับมาคนหนึ่งจับมาคนหนึ่ง จับมาคนหนึ่งนี่นะ มึงสั่งแต่กันมาใช่ไหมวันวันหาฮะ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 
เป็นอะไรมากไหม
มัน ก็เริ่มเหนื่อยแล้ว กูเก่งเทนแล้วเนี่ยกระโดดถีบหัวไม่ถูก ไอ้ กาไอ้กา
ไม่มีโฮมโซนไม่รู้จะใช้โฮมโซนเลยเพื่อนเรา สร้างบ้านชั้นเดียวมีต้นไม้ข้างบ้านไม่สวย
โอ้ยโอ้ย
สร้างไว้สวยวันนี้จะดีมาก
บุย
ต้องมานั่งสร้างให้มัน
แม่ง แดกแม่งเลย
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
เออไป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 
วันนี้เข้าบ่อย
เฮ้ยไอพีไปไหนเนี่ยโทรเรียกไอพีมาดิ คอยพีมาดิ ไปซะแล้วไอ้เหี้ย อีกสักทีครับกระโดดถีบแม่งเลย กูไม่สนนะมึงจะพวกเดียวกูไหม กูไม่สน โอเคครับเราจะใส่ท่าไม้ตายกลับไปตัวใหญ่ๆนี่อีกทีเดียวเราไปแล้ว เด้งเลยสัตว์โอเค ผมระบายเต็มที่แล้วหมดอารมณ์แล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ